สวัสดีสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัวเน้นเก้าคู่ในหน้าช่องนะครับและที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดเน้นๆตัว VIP หรือแนวทางชุดโครงการหมู่บ้านสุดแม่นเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มของเราได้เลยนะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือเข้าไปในบ้านสีเขียวของเราได้เลยนะฮะและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและทีเด็ดแม่นๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องทีเด็ดทอมมี่กันไว้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกบอลถ้วยหูเล็กอย่างยูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างคู พี เอส เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมิทิแลนด์คู่นี้ลงเตะกันตอนสี่ทุ่มนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าเกมแรกเนี่ยจบลงด้วยชัยชนะท่วมท้นของมิทิแลนด์นะครับที่เปิดบ้านไล่ถล่มไปได้ถึงสี่ประตูศูนย์นะครับกุมความได้เปรียบเอาไว้เยอะมากๆนะครับคู พี เอส เนี่ย สร้างปาฏิหาริย์ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองได้หรือไม่ในวันนี้นะครับต้องไปลุ้นกันนะฮะเรามาดูที่ head to head ของคู่นี้นะครับบอกตรงๆเลยว่าคู่นี้เนี่ยเจอกันครั้งเดียวเท่านั้นนะครับจากเกมเลกแรกนะครับก็ต้องบอกว่าจากสถิติที่มีอยู่แล้วเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับถึงความแตกต่างด้านคุณภาพและประสบการณ์อย่างชัดเจนนะครับโดยมิทิแลนด์เนี่ยอาศัยความเฉียบคมในแนวรุกแล้วก็ความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าปิดเกมไปได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะครับ มาดูที่ผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันดูบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านคู พี เอส นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ในเกมยุโรปเองเนี่ยกลับทำผลงานได้ไม่ดีนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแพ้ให้กับมิทิแลนด์จากเกมเลกแรกเนี่ยไปถึง สี่ศูนย์ ครับแต่เกมล่าสุดเกมในลีกเนี่ย คู พี เอส นะครับเอาชนะ เอฟ เอฟ ยาโรเนี่ยไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าแม้จะกลับมาเก็บชัยได้ในลีกเนี่ยแต่การพ่ายแพ้ให้กับมิทิแลนด์ส่งผลต่อความมั่นใจแน่นอนนะครับการได้เล่นในบ้านเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยบวกนะครับแต่ก็ต้องยิงถึงสี่ประตูนะเพื่อต่อเวลาให้กับทีมนะครับถือเป็นภารกิจที่ยากเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้าน คู พี เอส วันนี้ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างมิทิแลนด์เองเนี่ย ฟอร์มอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะโหดสุดๆเลยนะครับไม่แพ้ใครมาหลายนัดติดต่อกันแล้วนะแล้วก็เกมรุกเนี่ยจัดจ้านเลยนะครับจากเกมล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าในลีกเองเอาชนะซินเคลบอกได้สี่ประตูต่อสองนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ายิงไปถึงสิบห้าลูกนะครับแสดงให้เห็นแนวรุกเนี่ยพวกเขากำลัง top form สุดๆสำหรับทีมเยือนนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆวันนี้นะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่น คู พี เอส จะมาตามแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยส่งเป็นโยฮาเนสไคเดลนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นชาโวไรเนนนะครับอิบาฮิมซิเซ่ทาเนลลี่ฮามาเนนนะครับบ๊อบบี้อามานนะครับตรงกลางเนี่ยใช้เป็นโยโคออกซาเนนนะครับโดนี่อารีฟีนะครับซอมิเอลปาซาเนนนะครับส่วนสามผสานกองหน้าส่งเป็นออตูลูปีนะครับอากอนซาดิคูแล้วก็เพนตีเพนทาเนนนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนนะครับคร่าวๆวันนี้เนี่ยจะส่งผู้เล่นมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูใช้เป็นเอเลียตโอลาฟสันนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นเควินเอมบาบูนะครับมาตินเออร์ลิสแมตเบกโซโลเซนนะครับซาอาเปาลินโย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยส่งเป็นอาราซิมเบอร์นะครับเปโดบราโวอ่าแดนนี่ซิวานะครับโดริโอโอโซริโอนะครับส่วนสองกองหน้าเนี่ยส่งเป็นแดนิลคลาวติโยแล้วก็ฟูอุลิโนนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย เชื่อว่ามิทิแลนด์นะครับจะมาเล่นเกมแบบรัดกุมนะครับประคองสถานการณ์แล้วก็รอจังหวะสวนกลับสวยๆแม้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องโหมบุกหนักก็ตามนะครับแต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าอยู่แล้ววันนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถสร้างความแตกต่างแล้วก็บุกมาย้ำชัยชนะไปได้อีกครั้งนะครับ คู พี เอส นะครับคงสู้เต็มที่นะครับแต่ต้านทานความแข็งแกร่งทีมเยือนไม่ไหวแน่ๆนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยเลทเปิดมาให้ทางฝั่งมิทิแลนด์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม วันนี้แนะนำนะครับต่อไปที่มิทิแลนด์สกอร์ที่คาดเนี่ยให้มิทิแลนด์เอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างซิกมาโอโรมุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมาโมคู่นี้ลงเตะกันตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าจากเกมแรกในบ้านของมาโมเนี่ยจบ ลงด้วยชัยชนะนะครับ ทีมจากสวีเดนอย่างมาโมเนี่ยไปถึง สามศูนย์ สกอร์นี้นะครับไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่มันคือการตอกย้ำถึงความห่างชั้นแล้วก็กุมความได้เปรียบมหาศาลไว้ในมือนะครับสถานการณ์ของซิกมาเนี่ยตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับ ยืนอยู่บนเส้นด้ายแล้วนะครับยังไงวันนี้เนี่ยก็เป็นงานยากของซิกมานะครับเราไปดูที่ head to head กันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เพิ่งเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวจากเกมเลกแรกเลยนะครับสถิติชัดเจนว่ามาโมเนี่ยแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเจ้าบ้านมากๆสำหรับวันนี้นะครับ เราไปดูที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มทางฝั่งซิกมาโอโดมูสนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับมีความไม่สม่ำเสมอให้เห็นชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ค่อนข้างจะฝืดนะครับยิงประตูเนี่ยไม่ค่อยได้เลยนะครับเกมล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าแพ้ให้กับฮาเด็กคลาวโลเว่เนี่ยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอ่าก็ต้องบอกว่าแถมยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยนะก็ต้องบอกในห้าเกมหลังสุดนะครับแทบจะยิงไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนมาโม่เนี่ยตัวแทนจากสวีเดนนะครับก็อยู่ในช่วงฟอร์มอันแข็งแกร่งโดยเฉพาะ เกมรุกเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับ เปิดบ้านเสมอกับโกเทนบอกไป ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับซิกมาเนี่ยจะมาตามแผน ห้าสี่หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นยานคูนี่นะครับส่วน แบ็คเนี่ยจะใช้เป็นยูไรชวตานนะครับยานคราวยาคุปโปคอนี่ ลียูสซามานะครับตรงกลางใช้เป็นลาดิมไบรเด้นะครับลียี่ซาปาชิตนะครับส่วนตัวรุกมีพวกยานฟานาติลนะครับเดนิสเทลลูล่า อันโตนิตลูเชกนะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นแดเนียลวาชูลินนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนเมาโม่เนี่ยจะมาตามแผน สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นริคาโดฟลูดิกนะครับส่วน สี่ แบ็กโฟส่งเป็นแยนสติลเกอร์ลาเซนนะครับปอนตุสยอนสันนิคลาร์กมอยซันเดอร์นะครับกราเบียลบูชาเนโลตรงกลางมีเซบาสเตียนนานาซีนะครับออสการ์เลวิกี้นะครับเซโอเปนยาโลเซลิกนะครับส่วนสองกองหน้าเนี่ยใช้เป็นไอแซคคีเซ่เทลินแล้วก็จะมีโอลิเวอร์เบิร์กนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยมาโม่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรเลยนะครับพวกเขาสามารถเล่นเกมของตัวเองได้นะครับแพ็กเกมรับให้แน่นแล้วรอจังหวะสวนกลับนะครับแล้วก็รอเจ้าบ้านผิดพลาดเนี่ยอ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านน่าจะต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่อยู่แล้วนะครับพอเล็กแรกเนี่ยแพ้มาเยอะนะครับยังไงดูแล้วเนี่ยมาโม่ก็เหนือกว่าในทุกๆด้านสำหรับวันนี้นะครับเชื่อว่าทีมเยือนสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะครับซิกมาเนี่ยอาจจะสู้ได้ดีขึ้นในบ้านตัวเองนะแต่จะยิงระดับ สามถึงสี่ ลูกเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้มาโม่เสมอเท่านั้นนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำวางไปที่มาโม่นะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้มาโม่เอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกยูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ระหว่าง พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเยกานะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่งอ่ะก็ต้องบอกว่า head to head ของคู่นี้นะครับในเวทียุโรปเนี่ยเจอกันไม่บ่อยนะครับแต่ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยใส่กันยับเลยนะครับตลอดอ่าสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละหนึ่งนัดแล้วก็มีเสมอกันหนึ่งนัดนะครับจากสถิติเราจะเห็นได้ว่าบ้านใครบ้านมันของจริงนะครับนัดล่าสุดเนี่ยริเยก้าที่กุมความได้เปรียบไปก่อนนะครับแต่ย้อนไปเมื่อปีอ่าสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นทางฝั่ง พี โอ เค ที่บุกไปถล่มได้นะครับเกมนี้จึงน่าสนใจนะครับประวัติศาสตร์เนี่ยจะซ้ำรอยหรือไม่หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นบทใหม่เลยก็ได้นะฮะเราไปดูที่ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่น พี โอ เค เนี่ยฟอร์มโดยรวมเนี่ยยอดทีมนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะแม้ว่าจะสะดุดแพ้ให้กับริเยกาจากเกมล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขานะครับกลับทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะก็ต้องบอกว่าผลงานดูดีเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าถิ่นนะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างริเยกาเนี่ยฟอร์มช่วงหลังอาจจะดูแกว่งๆไปนิดนะครับแต่สำหรับในฟุตบอลยุโรปแล้วเนี่ยพวกเขาแสดงเห็นถึงความเขี้ยวแล้วก็ความเก่านะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะ พี โอ เค ได้นะฮะ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆวันนี้นะครับเริ่มที่เจ้าถิ่น พี เอ โอ เค นะครับวันนี้จะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเนี่ย ส่งเป็นดอมินิกโคตาสกี้นะครับส่วน สี่ แบ็กโฟใช้เป็นโจนซันเตสนะครับโตมัสเคดีโอราคอนสแตนตินอสคูเรียลิตนะครับอับดุลรามานบาบานะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีโมโกเมดออสโตเยฟนะครับสเตฟานชวบส่วนตัวรุกส่งเป็นอันดิยาซิโควิดนะครับจานิสคอนสแตนติเลียสนะครับแล้วก็ไทสันส่วนหน้าเป้าเนี่ยส่งเป็นเฟรดอร์ชาลอฟนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างริเยกาเนี่ยก็มาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูส่งเป็นเนลดิโจบาโบวิชนะครับ แล้วก็ back four เนี่ยใช้เป็นสตีปานคอเดลิตนะครับ มาเต มินโควิดนะครับ เอเมียน ดิวเลอร์นะครับ บูโนโกดา ตรงกลางเนี่ยใช้เป็นเอ็มมานูเอลบันดานะครับ วลาดิเมียร์โฮคาส่วนตัวรุกใช้เป็นมาโก้ปายัตนะครับ ลินคอนเซลาฮีนะครับ อานัตอาดูอาร่านะครับ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยส่งเป็นฟันโยอิวานโนวิชนะครับ คู่นี้นะครับผมมองภาพรวมแล้วเนี่ยเชื่อว่าด้วยความได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านนะครับ บวกกับความแค้นที่ต้องสะสาง พี เอล เค เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะเป็นฝ่ายคุมเกมและคว้าชัยชนะนัดนี้ได้นะครับ แต่สกอร์เนี่ยอาจจะออกมาแบบเฉียดฉิวต้องลุ้นกันถึงช่วงท้ายเกมแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับ กับเรทที่เปิดมาให้ พี เอล เค เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า สกอร์ที่คาดคู่นี้เนี่ยให้ พี เอล เค เอาชนะไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่างดินาโมเคียฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมัคคาบี้เทลอาวีฟคู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งนะครับ อ่าบอกได้เลยคู่นี้นะครับมันมี story แน่นอนนะครับเพราะเกมนัดแรกเนี่ยที่บ้านของมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับเจ้าถิ่นกุมความได้เปรียบไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าเกมนี้ดินาโมเคียฟเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากเปิดเกมบุกแลกหมัดนะครับเพื่อทวงประตูคืนให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับส่วนมัคคาบี้เนี่ยก็มาเยือนแบบรัดกุมแล้วก็ได้เปรียบสุดๆเลยนะครับเราไปดูที่ head to head ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าสถิติเนี่ยบ่งบอกว่าคู่นี้เจอกันทีไรนะครับมีอะไรให้พูดถึงนะครับแต่ครั้งล่าสุดถือว่าฝันร้าย ของทีมจากยูเครนชัดๆเลยนะครับเป็นมัคคาบี้เทลอาวีฟเนี่ยเอาชนะได้ สามหนึ่ง นะครับจากเกมล่าสุดในเลกแรกเลยนะฮะมองจากสถิติเนี่ยดินาโมเคียฟนะครับดูดีกว่านิดๆในภาพรวมนะครับแต่การพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดเนี่ยมันทำให้สถิติเก่าๆเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายในเกมนี้เลยครับส่วนฟอร์มห้าเกมหลังสุดนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นดินาโมเคียฟเนี่ยฟอร์มช่วงหลังนะครับเคียฟดูแกว่งๆพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในเกมยุโรปเกมล่าสุดเลยนะครับมีปัญหาอย่างชัดเจนนะครับส่วนทางด้านฝั่งมาคาบี้เทลอาวีฟเนี่ยเจ้าอาสวนทางกับเจ้าบ้านอย่างสิ้นเชิงนะครับทีมเยือนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงสุดขีดนะครับก็ต้องบอกว่าเกมหลังสุดเนี่ยแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยเอาชนะได้ทั้งหมดเลยนะฮะส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างดินาโมเคียฟเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นบุชชานนะครับสี่ back four จะมีทีมชีกนะครับโปบอฟชิโรต้านะครับวิชาเลนโกตรงกลางเนี่ยมีปรัตโกอาปาเลนโกนะครับแล้วก็จะมียาโมเรนโกนะครับส่วนสามประสานกองหน้าเนี่ย ส่งเป็นผู้เล่นอย่างโวโรชินนะครับแล้วก็จะมีวานัทปูยาสกี้นะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยของ อ่ามาคาบี้เทลอาวีฟนะครับวันนี้จะมาตามแผน สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นมิกปาตินะครับส่วน back four ใช้เป็นเยสเกลนะครับนิวบินตันชาโบริสนะครับแล้วก็จะมีเลวิโวนะครับตรงกลางมีเปเลสนะครับคานิซอฟสกี้แล้วก็เบลิตนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ย ใช้เป็นนิโคเลสคูนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเกมนี้ดินาโมเคียฟนะครับอาจจะทำได้ดีที่สุดแค่ชนะในเกมนะครับแต่ตกรอบในผลงานรวมนะฮะพวกเขาอาจจะบุกอย่างหนักแล้วก็น่าจะยิงประตูได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเกมสวนกลับของมาคาบี้เนี่ยจะทำงานและยิงประตูตีไข่แตกได้สำเร็จเช่นกันนะครับปิดฉากเส้นทางของเคียฟไปอย่างน่าเสียดายแน่นอนนะครับกับเรทวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ดินาโมเคียฟเป็นต่ออยู่ที่ปอปาสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ดินาโมเคียฟนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้ดินาโมเคียฟเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยยูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างยังบอยเปิดบ้านเจอกับสโลวานบาติสลาวาคู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าเมื่อดูจาก head to head ของคู่นี้เนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่ายังบอยคือของแสลงสำหรับบาติสลาวาอย่างแท้จริงนะครับทีมดังจากสวิตเนี่ยไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งจากสโลวาเกียแม้แต่ครั้งเดียวนะครับจากสถิตินะครับเราจะเห็นได้ว่ายังบอยเนี่ยเหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับชนะสี่นัดนะครับ การได้เล่นในบ้านนัดนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ได้ตุนสกอร์นำไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับทำให้พวกเขาเนี่ย ได้เปรียบจากเกมนี้อย่างสมบูรณ์เลยนะฮะเราไปดูที่ฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับยังบอยเนี่ยพวกเขา ดูมีสะดุดไปบ้างนะครับแต่เกมล่าสุดคือบุกไปดับซ่าสโลวันคาบ้านมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแสดงให้เห็นถึงความเก่าแล้วก็ความเฉียบคมในเกมยุโรปนะครับการเล่นในบ้านพวกเขาวันนี้เนี่ยน่าจะ สร้างความลำบากใจนะครับให้กับสโลวันได้มากเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเนี่ยช่วงหลังฟอร์มไม่ดีเลยนะครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้เพียงสองนัดเท่านั้นนะครับแล้วก็มีแพ้ไปสองนัดด้วยนะครับคือ หนึ่งในนั้นเนี่ยแพ้ให้กับยังบอยจากเกมเลกแรกนะครับและวันนี้ต้องไปเยือนเป็นงานหนักแน่นอนนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านยังบอยกันก่อนนะครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยส่งเป็นเคลเลอร์นะครับ สี่ back four ใช้เป็นฮัตเจมนะครับแบโต้วูริตแล้วก็ยันโกนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมีวาเลโวซอนนะครับลาโกมี่ เวอร์จิเนียสแล้วก็มอนเตโลนะครับส่วนสองกองหน้าใช้เป็นโคลี่กับเบเดียนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างสโลวานบาติสลาวานะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยส่งเป็นทาคัสนะครับส่วนสี่ back four ใช้เป็นแบ็กแมนนะครับคาเชียวิมเมอร์แล้วก็โปคานี่นะครับตรงกลางใช้เป็นไบลิตนะครับโทลิสบาเซยานแล้วก็จะมีไว้นะครับแล้วก็จะมีมักส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นสเตลเล็กนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับด้วยความได้เปรียบแล้วก็ชั้นเชิงที่เหนือกว่าเชื่อว่ายังบอยเนี่ยจะไม่พลาดในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆที่สุดคือผลเสมอนะครับคืออาจจะย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกด้วยนะครับตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มยูโรป้าไปแบบไม่ยากเย็นนะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้ยังบอยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม วันนี้แนะนำต่อที่ยังบอยสกอร์ที่คาดเนี่ยยังบอยเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างสเตอัวบูคาเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับอาบดีนคู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับอ่า head to head ของคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับไม่ค่อยได้โคจรมาพบกันบ่อยนักนะครับในเวทียุโรปนะครับทำให้สถิติการเจอกันเนี่ยอ่าก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีบันทึกไว้เลยนะครับจากเกมเลกแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจบด้วยผลเสมอ สองสอง แบบสุดมันนะครับเกมวันนั้นเนี่ยอาบดีนนะครับที่นำไปก่อนนะครับแต่สเตอัวเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์และก็ความเขี้ยวรากดินนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย อ่าสเตอัวกลับมาเล่นในบ้านนะครับอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบพอสมควรสำหรับเกมนี้นะครับเราไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดกันบ้างนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นสเตอัวบูคาเรสต์นะครับฟอร์มช่วงหลังเจ้าถิ่นเนี่ยดูแกว่งๆไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องกังวลนะครับสำหรับแฟนบอลด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยในลีกนะครับแพ้ให้กับอาร์เจสปิโตตี้นะครับไปสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านฝั่งอัลเบอร์ดีนเองนะครับ ตัวแทนจากสกอตแลนด์เนี่ยแม้จะเปิดหัวลีกไม่สวยสักเท่าไหร่แต่ฟอร์มในบอลถ้วยในเกมล่าสุดก็ถือว่าเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับสร้างความมั่นใจได้เลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าเสมอกันไปนะครับจากเกมเลกแรก สองสอง นะฮะ มาดูที่คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับคร่าวๆนับเจ้าถิ่นวันนี้เนี่ยสเตโอบูเลสจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นสเตฟานทาโนวูนะครับส่วน สี่ แบ็กโฟร์เนี่ยใช้เป็นวาเลนติเคลตูนะครับแดเนียลกราโวลัตนะครับมิไคลโปเปชคูอเล็กซานดูนะครับส่วนตรงกลางเนี่ย ส่งเป็นวารัสคิวเลสนะครับอาเดียซุนดาวิดมิลุนเคตูนะครับส่วนสามประสานของหน้าส่งเป็นฟอรินทานาเซนะครับยูริริวช็อตแดเนียลบิลิเกียนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยวันนี้จะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูนะครับส่งเป็นดิมิท่ามิลตอฟนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นอเล็กซานเดอร์โยเซนอัลฟี่ดอริงตันนะครับแจ็คมิลนิกกี้เดฟฟรินนะครับส่วนตรงกลางเนี่ย มีผู้เล่นอย่างซิลเวอร์โมเทนนิวเซนนะครับคอรัสมิลิคาวิดนะครับตัวลุกส่งเป็นดิวอูเอนเช่โทปิสเคลติเนนนะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยส่งเป็นคูเซนี่เยนกินะครับ คู่นี้เนี่ยมองจากภาพรวมนะประสบการณ์ในเวทียุโรปสเตอัวเนี่ยดูอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับบวกกับความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้านนะครับและสกอร์นัดแรกเนี่ยทำให้พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบไว้ได้อย่างไรก็ตามฟุตบอลลูกกลมๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหากแนวรับของสเตอัวเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดเหมือนช่วงหลังนะครับอาบดีนที่มีเกมรุกอันตรายเนี่ยก็พร้อมจะลงโทษได้ทุกเมื่อเลยนะครับโดยเรทวันนี้นะเปิดมาให้เจ้าถิ่นสเตอัวบูคาเรสต์เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำรองไปที่อาบดีนนะครับคิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะกินกันไม่ลงนะครับผลเนี่ย น่าจะออกเสมอนะฮะสกอร์ที่คาดเนี่ยให้ทั้งคู่นะครับเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกบอลถ้วยยูโรปาลีกนะครับอ่าเป็นคู่ระหว่าง Sporting Braga เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิงคอนเลฟอิมคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยจากเกมเล็กแรกที่จบไปแล้วนะครับก็เป็นตามคาดเลยนะครับบราก้าบุกไปถล่มมาก่อนถึง สี่ศูนย์ ทำให้เกมนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วนะครับแต่ในโลกของฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเรามาดูกันนะครับ Head to Head ของคู่นี้เจอกันครั้งเดียวในประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นเกมเล็กแรกเลยนะดังนั้นเนี่ยไม่มีสถิติย้อนหลังในการในห้านัดหลังสุดแต่ผลการแข่งขันนัดเดียวเนี่ยก็บ่งบอกชัดเจนอะไรหลายอย่างแล้วนะครับเราไปดูที่ผลงานกันบ้างนะครับห้าเกมหลังสุด เริ่มทางฝั่ง Sporting Braga นะครับต้องบอกว่าฟอร์มของเจ้าบ้านเนี่ยโหดจัดเลยนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาหลายนัดติดต่อกันรวมทุกรายการแล้วนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับ เอ ล วี เอส สองสอง นะครับส่วนทางฝั่ง Lincoln Red Imps เองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยนะ ในเวทียุโรปเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้เจอของแข็งเป๊กเขาอีกนะครับจุดเด่นเลยเนี่ย ลินคอนเลดอิมนะครับก็ยังมีดีอยู่ก็คือ เกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นในระดับหนึ่งนะดูจากผลงานที่ผ่านมาแต่ปัญหาคือการจบสกอร์ที่ค่อนข้างจะฝืดนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นบราก้าเนี่ยจะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นลูคัสฮอลนิเชกนะครับส่วนสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นปีตอโกเมสนะครับเปาโลโอลิเวล่าชีกูนิกาเต้นะครับวิกตอร์คาวาโยนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยยังมีชาวมูตินโญ่นะครับชองเปาติสกอบี้นะครับแล้วก็ตัวลุกเนี่ยจะเป็นโรเจอร์เฟอร์นันเดสนะครับโรดิโกชาลาซาริคาโดออลตานะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นอามินเอลวาซานีนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างลินคอนเลฟอิมนะครับจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นเดลโอลิงนะครับส่วนสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นอีธานคริปโตนะครับเบอร์นาโดโรเปสลอยซิโปนาแล้วก็นาโน่นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมีแกรมทอริล่านะครับเบนดี้มุตาฟายาฮามบ้านะครับส่วนตัวรุกเนี่ยมีมูเรียวคาวาริโน แล้วก็จะมีเลียคาเซโลนะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยส่งเป็นเคียวโรโนนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับทางฝั่งลินคอนเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับคงเล่นแบบเพื่อศักดิ์ศรีนะครับพยายามยิงประตูทีมใหญ่อย่างบราก้าเนี่ยให้ได้สักลูกก็น่าจะเป็นความสำเร็จแล้วนะครับแต่การบุกมาสร้างปาฏิหาริย์ยิงถึง สี่ถึงห้า ลูกเนี่ยเพื่อพลิกเข้ารอบนั้นนะครับบอกได้คำเดียวว่าภารกิจนี้นะครับเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับบราก้าเนี่ยเปิดบ้านโชว์เหนือชั้นอีกครั้งนะครับอาจจะไม่ถล่มทลายเท่าเดิมนะแต่การเก็บชัยชนะไปได้อย่างสบายๆเนี่ยแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้แบบหล่อๆเลยนะครับเลทวันนี้เปิดมาให้บราก้าเป็นต่อที่สามลูกสูงตามกำแพงเปิดมาให้สี่ลูกวันนี้แนะนำนะครับต่อไปที่ Sporting Braga สกอร์ที่คาดเนี่ยให้ Sporting Braga เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกบอลถ้วยลีกรองๆจากยูโรป้านะครับก็คืออ่าบอลถ้วยยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ระหว่างเฟรดิกสตาร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนห้าทุ่มนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าจากเกมเลกแรกเนี่ย ที่เซลเฮิร์บพาร์คนะครับเป็นพาเลซนะครับที่กุมความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับเฉือนเอาชนะวิววิวไปเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคำถามคือเกมนี้จะจบลงอย่างไรนะครับเจ้าบ้านเนี่ยจะทวงคืนความสำเร็จได้ไหมนะครับเราไปดูที่ head to head ของคู่นี้นะครับเนื่องจากเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับของทั้งสองสโมสรในเวทียุโรปทำให้สถิติการเจอกันเนี่ยยังไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับแต่เกมนั้นเนี่ยพาเลซเนี่ยครองเกมได้มากกว่านะครับแล้วก็เจาะแนวรับทีมจากนอร์เวย์เนี่ยได้ค่อนข้างลำบากกว่าจะได้ประตูชัยเนี่ยก็ต้องรอถึงครึ่งหลังจากชองฟิลิปมาเตต้านะครับอ่าก็ต้องบอกว่า เฟรดิสตัดเนี่ยไม่ใช่งานหมูที่เคี้ยวง่ายแน่นอนสำหรับพาเลซนะฮะเราไปดูที่ผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับเฟรดิสตัดเนี่ยฟอร์มช่วงหลังเจ้าบ้านเนี่ยดูน่าเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะเกมยุโรปนะครับที่แพ้มาแล้วสามนัดติดและยิงได้เพียงประตูเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับแพ้พาเลซ หนึ่งศูนย์ ส่วนด้านฝั่งคริสตัลพาเลซเองนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยยังคงเหนียวแน่นนะครับยังไม่แพ้ใครในเก้าสิบนาทีห้านัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับแต่การหาดหายไปของ playmaker คนสำคัญเนี่ยเป็นผลต่อเกมรุกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับฟอเรสต์ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนคาดการณ์เสด็จผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นเฟรดิกสตัดวันนี้จะมาตามแผน ห้าสี่หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยใช้เป็นบอสไฮนะครับส่วนสี่แบ็กโฟเนี่ย ใช้เป็นโวเลซี่นะครับเฟรนดิเซนไฮโอชูนะครับมิลคราฟโอเลนชราเกอร์นะครับกลางรุกใช้เป็นเมนเดลโฮเทนแล้วก็ชาร์ลอตนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนคริสตัลพาเลซเนี่ย วันนี้นะครับจะมาตามแผน สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูใช้เป็นเฮนเดอร์สันนะครับสามแบ็กโฟใช้เป็นเลอมาเกฮีแล้วก็ลาคัวนะครับตรงกลางเนี่ยใช้เป็นมุนยอสวอลตันนะครับฮิวแล้วก็โชชานะครับตัวที่สามประสานแดนน่าเนี่ยใช้เป็นอาอิสมาลซานะครับเดนิ เดเวนนี่แล้วก็จะมีชองฟิลิปมาเตต้านะครับ อ่ะก็ต้องบอกว่ามองจากเกมนี้แล้วเชื่อว่าเฟรดิกตัดเนี่ยจะเปิดเกมสู้ได้สนุกแน่นอนนะครับและมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้ด้วยนะครับแต่ด้วยประสบการณ์และก็ความเหนียวแน่นของพาเลซในยุคของกราเนอร์เนี่ย พวกเขาน่าจะรับมือแรงกดดันได้ดีพอสมควร เกมนี้มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอสูงมากนะครับเฟรดิกตัดเนี่ยสู้สุดใจอยู่แล้วนะครับก่อนที่พาเลซเนี่ยจะอาศัยความเก่านะครับประคองสกอร์เข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับโดย rate วันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งคริสตัลพาเลซเป็นต่อ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม วันนี้แนะนำนะครับลองไปที่เฟรดิกสตัดนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ย ให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่าง ซี เอฟ อาร์ คูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฮัสเคนนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับอ่าก็ต้องบอกว่า สถิตินะครับ head to head ของคู่นี้ก็เจอกันไปสดๆร้อนๆจากเกมเลกแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่ง ฮัสเคนเนี่ยไล่ถล่มไปได้ถึงเจ็ดประตูต่อสองเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ายิงกันลืมบ้านลืมช่องเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเราไปดูที่ ฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นซีเอฟอาร์คูตัวแทนจากโรมาเนียเนี่ยผลงานเจ้าบ้านช่วงหลังน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับด้วยการเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้ไปถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ ส่วนทางฝั่งฮัตเคนเองเนี่ยตรงข้ามกันเลยนะครับทีมเยือนจากสวีเดนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มั่นใจสุดๆนะครับการคว้าชัยสามจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยแถมหนึ่งในนั้นคือถล่มคู่แข่งเนี่ยแบบย่อยยับด้วยนะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆวันนี้นะครับทางด้านเซเบคูเนี่ยจะมาตามแผน ห้า สาม สอง นะครับผู้รักษาประตูนี้ใช้เป็นลัสวานซาวานะครับส่วน back four เนี่ยใช้เป็นมาริโอคาโมล่าอาลีบาริอิตนะครับอันลินอาเยติวาริซีโกเมสนะครับตรงกลางใช้เป็นโคโลมูฮานะครับดานปานิตซีเปรียนเดียนนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยส่งเป็นแดเนียลบิลิเกียฟิลิเป้โอเตเล่แล้วก็วอจิลูโปโตคีนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนฮัสเคนเนี่ยวันนี้จะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นอันเดียสลินเด้นะครับ กองหลังใช้เป็นวาลลุนเดานะครับวิลลิสันเอเวนฮอปลันมาริอุสโลเดนะครับตรงกลางใช้เป็นไซมอนกุตับสันนะครับซามูเอลกุตับสันมิเคลไลกาดปอนตุสดาโบนะครับส่วนตัวรุกใช้เป็นอาร์เมอร์เลยูนี่นะครับเชอร์ดานออลติดแล้วก็จูเลียสลินเบิร์กนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับนะครับบวกกับฟอร์มที่สวนทางกันอย่างชัดเจนแม้ ซี เอฟ อาร์ Crew เนี่ยจะได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็พยายามสู้อย่างสุดใจแต่ด้วยความได้เปรียบมหาศาลและเกมที่เล่นง่ายกว่าของฮัสเคนเนี่ยเชื่อว่าทีมเยือนนะครับจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้และอาจจะบุกมายันเสมอหรือว่าขั้นย้ำแค้นได้ด้วยนะครับกับ rate วันนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่น ซี เอฟ อาร์ Crew เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สาม สามจุดห้า วันนี้นะครับแนะนำให้ลองไปที่ฮัตเคนนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้ให้ฮัตเคนนะครับเฉือนเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทาง เก้า คู่จัดเต็มวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะฮะ สำหรับในคู่แรกเนี่ย คู่ พี เอส เจอกับมิทิแลนด์นะครับ คู่นี้แนะนำต่อที่มิทิแลนด์แล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปซิกมาเจอเมาโมนะครับ คู่นี้วางไปที่เมาโมใน rate เสมอแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับ พี เอ โอ เค เจอกับลิเยกานะครับ คู่นี้ต่อที่ พี เอ โอ เค แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับดีนาโมเคียฟเจอกับมาคาบี้เทลอาวีฟคู่นี้ต่อไปที่ดีนาโมเคียฟแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปยังบอยเจอกับสโลวานบาติสลาวานครับคู่นี้ต่อที่ยังบอยแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปสเตอัวบูคาเรสเจอกับอาเบอร์ดีนนะครับ คู่นี้ลองที่อาเบอร์ดีนแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปนะครับสปอร์ติ้งบาก้าเจอกับลินคอนเลสอิมคู่นี้ต่อที่สปอร์ติ้งบาก้าแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปนะครับเฟรดิกสตัดเจอคริสตัลพาเลสนะครับ คู่นี้ลองที่เฟรดิกสตัดแล้วกดไปที่สกอร์สูง ส่วนในคู่สุดท้าย ซี เอฟ อาร์ คูเจอกับฮัสเคนคู่นี้ลองที่ฮัสเคนแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับ จัดไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับ ใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมตัวเน้นตัว VIP รวมไปถึงชุดโครงการหมู่บ้านเนี่ยสามารถ add เข้ากลุ่มของเราได้เลยนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องทีเด็ดทอมมี่ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลดีๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ